สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ ต่อ ธนภพปลื้มคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเวทีนาคราช ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มนักแสดงหนุ่มต่อ ธนภพ ลีรัตนขจร ที่คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในงานประกาศผลรางวัลนาคราชครั้งที่ 12 ประจำปี 2563 จากละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน31 โดยเจ้าตัวเผยความรู้สึกว่าความรู้สึกของผมได้นักแสดงนำชายจากเวทีรางวัลนาคราชครั้งที่ 12 ครั้งนี้ เป็นการรับรางวัลครั้งที่ 3 ในชีวิตของผมกับเวทีนี้ แต่ว่าครั้งที่ 2 ในสาขานักแสดงนำชายดีใจมาก อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ได้ผมรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับครั้งแรกเสมอ ดีใจจริงๆ เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ทำให้ผมรู้สึกมาตลอดว่า คือเวทีที่มันเป็นเวทีที่เราต้องเอาชนะใจกับเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกัน ผมรู้สึกว่ามีเกียรติ ดีใจเหมือนเราได้ยอมรับไปด้วย มันทำให้เรากดดันไหมกับการที่เราจะต้องรักษามาตรฐานงานของเราขึ้นไปเรื่อยๆ ผมไม่กดดันครับ เพราะผมไม่เคยเอามาปนกัน ว่าฉันได้รางวัลปีนี้ ถ้าปีหน้าฉันไม่ได้แปลว่าฝีมือตกลง หรืออะไรก็ตาม ผมว่ามันเป็นสไตล์การทำงานมากกว่า ผมเป็นคนที่มีหลักการในการทำงานชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเราจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งสักที เรามีความอยากที่จะเก่งขึ้นอยู่เรื่อยๆ จริงๆ รางวัลไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรากดดัน แต่เราจะกดดันถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราพัฒนาไปต่อไม่ได้อีกแล้ว อันนั้นผมจะรู้สึกกดดัน หายเหนื่อยไหมทุกครั้งที่ได้รางวัล หายเหนื่อยในระดับหนึ่งครับ แต่ผมหายเหนื่อยแทนทีมงานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเกี่ยวกับนักแสดง ทีมแสดงหรืออะไรก็ตาม ผมเชื่อว่าโปรเจกต์หนึ่งมันไม่มีทางสำเร็จได้ด้วยคนคนเดียว ทุกครั้งที่มันประสบความสำเร็จ มันจะมีปัจจัยอีกเยอะมากๆ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง หรือผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนเรา ผมว่าไม่ว่าจะสาขาไหน ผมรู้สึกเสมอว่ารางวัลที่เราทำให้เราได้รางวัลที่ทีมงานทุกคนต้องได้เช่นกัน กับละครเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ดีมากๆ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องการแสดง เพราะผมได้เจอพี่แอฟทักษอร ต้องขอบคุณพี่เขาเช่นกัน ถ้าไม่ได้ partner ที่ดีแบบพี่เขา ผมอาจจะไม่สามารถเล่นให้คนเชื่อและชนะใจคนดูได้แบบนี้ก็ได้ ผมต้องขอบคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่สารสีแก้วหล่อผู้กำกับ พี่บอยสกลเกียรติ พี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนน รวมถึงผู้ดูแลนาดาวบางกอกด้วย ที่ชุบเลี้ยงผมมาให้ผมโตขึ้นถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ